สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกเทคนิคการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะคะ ขั้นตอนแรกเลย ท่านผู้ชมจะต้องมีแอปดาวน์โหลดตัวนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ยแอปตัวนี้นะคะ ต้องไปโหลดจาก Google Play ก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่มี และถ้าใครมีแล้วเราก็เริ่มดาวน์โหลดกันเลยค่ะ โอเค ขั้นตอนแรกก็คือเข้าไป Facebook ก่อนนะคะ เพื่อหาวิดีโอที่เราอยากจะดาวน์โหลดนะคะจะมาหน้านี้นะ ก็คือเข้าไปหาวิดีโอเลย สมมุติว่าเราอยากจะดาวน์โหลดวิดีโอเอลซ่านี้นะคะ ก็คือท่านผู้ชมจะเห็น 3 จุดที่มุมขวาเนาะ เห็นไหม 3 จุดที่มุมขวา ท่านผู้ชมก็แค่กดเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเห็นหน้ามาแบบนี้ แล้วก็ไปหาตรงที่บอกว่าคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ แค่นี้ค่ะก็จะได้คัดลอกลิงก์เอลซ่าตัวนี้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะออกมาหน้าจอเหมือนเดิมนะคะ แล้วให้เรากดเข้าไปหาแอปนะคะ หาแอปที่จะดาวน์โหลดวิดีโอ ก็คือแอปสีเหลืองตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าแบบนี้ ให้เรากดเข้าไปคำว่า Facebook แอป Facebook ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดนะคะ แท็บให้มันเป็นวางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมากดคำว่าวางลิงก์นะคะ อยู่ด้านล่างนี้นะคะ สีฟ้าตัวนี้ กดเข้าไป โอเค มันจะออกมาหน้านี้ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าวิดีโอของเรากำลังถูกดาวน์โหลดอยู่นะคะ เห็นไหมเอลซ่ากำลังถูกดาวน์โหลด รอแป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะได้วิดีโอของเราแล้ว ได้แล้วค่ะ คือว่าเร็วมาก เร็วจริงๆนะคะ ไม่ถึง2วินะคะ ได้ไหม ได้ยินไหม ก็คือวิดีโอเอลซ่าเนาะ โอเคค่ะ คือหน้าที่ของเราก็คือแบบนี้นี่นะคะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ และช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ